สวัสดีค่ะ ตอนนี้ประมาณบ่ายสามค่ะ บ่ายสามเศษๆค่ะ เลิกงานบ่ายสาม หิมะหรือน้ำแข็งเนี่ย เหมือนน้ำแข็งตกเลยค่ะ เหมือนน้ำแข็งตก หิมะกับน้ำแข็งตกพร้อมกันนี่ค่ะ อากาศหนาวค่ะเลิกงานแล้ว เฮ็ดได้อ่าแปดมื้อนะคะ ทางบริษัทเขาส่งมา ซอย ซอยอ่าครัวนี่แปดมื้อ นี่ค่ะ ถ้าเป็นบ้านเฮาเขาจะเรียกว่าซับเนาะ เฮ็ดงานกับซับประมาณนี้ค่ะ ซับนี่คือ เขาจะหางานให้เฮาค่ะ อาจจะแรกๆอาจจะ ให้ อาจจะบ่แม่นงานประจำค่ะ ทดลองงานก่อนว่าเฮาไหวไหมงานชอบเราไหมเราชอบงานไหมนั่นแหละค่ะ เพิ่นบอกว่าสักสองเดือนนะ ให้วิ่งวิ่งแทนคนอื่นน่ะสักสองเดือน จากนั้นค่ะเขาจะแนมหาที่อ่า ที่ประจำให้เป็นงานประจำให้นะคะ เฮ็ดสัปดาห์ละยี่สิบชั่วโมงนะคะเดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งกะขั้นต่ำประมาณแปดสิบหกชั่วโมง อันนี้เป็นเป็น เฮ็ดเขาเรียกว่าพาร์ทไทม์เนาะบ่แม่นฟูลไทม์ ประมาณสองเดือน ขั้นต่ำนี่ก็คือพอที่จะจ่ายทุกอย่างนะคะ จ่าย Rentenversicherung Krankenversicherung เป็นประกันสุขภาพ ประกัน อหย่างอีกเนาะ ประกันไอตอนเกษียณนะคะเงินเกษียณเขาเอิ้น Rentenversicherung เงินเกษียณภาษี และ ก็ประกันสุขภาพค่ะโดนหัก เงินเดือนขั้นต่ำซ้ำนี่นะคะ ก็โดนหักหมด หมด นะคะ พ่อเออเขาเรียกว่าพ่อพ่อที่จะหักทุกอย่าง ที่จะใส่ชีวิตใน ในเยอรมันนะคะแต่ถ้าเช่าบ้านก็บ่พอนะคะ ถ้าอยู่เองแบบบ่พอจะโชคดีก็คือ อยู่กับสามีสามีเป็นคนออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดมันก็เลยพออะค่ะ เงินเดือนขั้นต่ำ เงินเดือนขั้นต่ำ พอจ่ายภาษีจ่ายนู่นนี่ทุกอย่างค่ะจ่ายเข้าระบบนะคะต้องเต็มระบบ เพราะว่าเฮานี่ ใส่ประกัน ประกันสุขภาพกับสามีบ่ได้ เพิ่นเป็นแบบ privat เนาะเป็นแบบจ่ายเองอะค่ะ ถ้าเฮามาจ่ายเองคือเพิ่นก็จะหลายบาท สู่เฮามา ทำงานนะคะแล้วก็มีประกันของตัวเอง นะคะเหตุผลที่ต้องทำงานด่วน เพราะว่าเฮาจะบ่มี ประกันสุขภาพในเยอรมันถ้าไม่มีประกันสุขภาพก็เขาก็จะบ่ต่อ วีซ่าให้นะคะ ประกันสุขภาพที่ถ้าเกิดเป็นวีซ่าเยี่ยมเยียน วีซ่าเชงเก้น สามเดือนเนี่ย เขาจะต้องซื้อ ตอนที่เขามา ตอนเดินทางเนาะตอนที่เฮ็ดวีซ่าก็ต้องเอาใบประกันสุขภาพเนี่ย เอาไปเฮ็ดไปยื่นวีซ่า แต่อยู่นี่ เขาซื้อแบบนั้นบ่ได้นะคะมันบ่ควบคุมทั้งเบิด ก็ให้เขาหักเอากับที่ทำงานเนี่ยค่ะ เขาจะได้สิทธิและควบคุม การรักษาทุกอย่าง เหมือนคนเยอรมันนะคะ ไปค่ะ พายางพายางกลับบ้าน บ่ายสาม แปดวันทำงานที่ครัวเนี่ย เขาก็ดีเนาะเขาก็ ก็จะมีแบบว่าเฮาลืมแน่ เขาบอกสองครั้งสามครั้งอะเฮาก็ลืมมึงเสียค่ะ เฮาจำบ่ได้ อาจจะโดนดุแน่ส่วนใหญ่จะเป็นเชฟค่ะเชฟนี่จะเป็นเหมือนหัวหน้าเป็นแบบดูแลทุกอย่างค่ะแม้แต่เฮาหั่นมะเขือเทศนะคะ มื้อนี้หั่นหั่นมะเขือเทศเพราะว่ายายที่อยู่ตรงอ่า เคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์สลัดนะคะ เราเออบ่แม่นเคาน์เตอร์ เฮ็ดพิซซ่าเราเรามะเขือเทศบ่พอเราก็เลยใส่เฮาเนี่ย มาหั่นมะเขือเทศให้เราด่วนเฮาก็หั่นด่วน <laughs> หามีดไอ้เจาะตรง มันจะต้องเจาะตรงไอ้ ตรงขั้วออกนะคะ มะเขือเทศตรงขั้วเขาบ่เอา เฮาก็หามีดน้อยๆบ่เห็น <laughs> ด้วยความที่มักง่ายเฮาก็ตัดชุบไอ้ตรงไอ้ขั้วเลย มันก็จะเป็นเนื้อเนื้อติดขั้ว มะเขือเทศใหญ่เห็นบ่ เนื้อหลาย ตัดของเขาออกหลาย ก็วางไว้แล้วเขาก็หั่นหั่นหั่นเอาเฉพาะส่วนที่เราต้องการไปเอาไปให้ยายที่เราอยู่ไอ้ตรงเคาน์เตอร์พิซซ่า กลับมาเชฟบอกว่า เธอเพิ่นก็บอกเป็นภาษาเยอรมันเนาะ อ่าฤดูเนี้ยเป็นฤดู winter แล้วผักมันแพง winter ผักแพง อ่าไอ้ที่เหลือพวกเนี้ย จริงๆไม่ควรจะให้ไม่ควรตัดให้เหลือมากขนาดนี้ เอางี้แล้วกัน เธอเก็บ เก็บพวกที่ เธอหั่นหั่นไว้เนี่ย เศษๆเนี่ย เอาไปใส่ภาชนะอย่างดี ปิดด้วยพลาสติกแรปไว้ เผื่อพรุ่งนี้เราได้ทำซุป ซุปที่มีส่วนผสมของมะเขือเทศ นี่สิค่ะ นะคะ ก็โดน โดนว่า ทั้งทั้งที่เพิ่นก็ฮู้นะคะว่า มื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายของเฮาแล้วเฮาจะบ่ได้มาเฮ็ดงานกับเพิ่นแล้ว แต่เพิ่นก็ยังใจดีที่สอนเฮานะคะ เพิ่นก็ยังใจดีที่สอนเฮา เป็นเชฟผู้ชายค่ะ มีเชฟสองคน ดีค่ะ ดี ถึงหลายๆคนนะคะที่เขาฮู้ต้องฮู้ว่าเฮามาเฮ็ดมื้อสุดท้ายแล้ว แต่เขาก็อยากจะสอนนะคะ เขาจะบอกอันไหนถูกอันไหนผิด <laughs> นะคะ ไปค่ะ ย่างมาแล้ว ประมาณย่างจากที่ทำงานประมาณห้านาทีแล้วก็ มาถึงที่ป้ายรถเมล์ค่ะข้ามถนนค่ะ ป้ายรถอ่ารถแทรมถึงหน้าบ้านค่ะ ถึงแล้วอันนี้เป็นป้ายรถแทรม เข้าไปในเมือง อีกประมาณป้ายหนึ่งอีกป้ายหนึ่งค่ะ ก็จะถึงโรงเรียนที่เขาเรียนภาษาเยอรมันนะคะ อยู่ในเมือง อีกป้ายหนึ่งก็ถึง แต่เขาจะกลับบ้านกลับทางพูน ค่ะ รอรถ รอรถแทรม ไปค่ะ นั่งรถอีกประมาณสี่ห้าป้ายก็ถึงบ้านค่ะแป๊บเดียว พ้อกันใหม่ค่ะ กำลังเย็นเลย ออกมาจากครัวน่ะอุ่น อุ่นนะคะกะ ก็บ่หนาวเท่าใดออกมากะยังรู้สึกว่าอุ่นๆอยู่ สวัสดีค่ะ พ้อกันใหม่เนาะสวัสดีค่ะ เอา ฟิล ฟิลร้อย คนหลายรอ รอคันต่อไปค่ะ คนหลาย คันต่อไปแค่สองนาที รอคันต่อไป